เรื่องของอู่สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมช่างปูจัดเต็มนะฮะวันนี้ได้มีโอกาสนะครับมาเที่ยวชลบุรีนะครับเลยถือโอกาสมาทำเกี่ยวกับคอนเทนต์นะครับท่อแคทรถยนต์ ผมเชื่อว่ามีพี่ๆหลายๆท่านนะครับเคยได้ยินคุ้นหูมาบ้างแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องท่อแคทไอเสียรถยนต์ใช่ไหมครับผมชื่อเต็มๆนั่นก็คือท่อ Catalytic Converter นะฮะวันนี้นะครับผมจะมาพูดให้กระจ่างนะครับ เกี่ยวกับเรื่องข้อดีข้อเสียของเจ้าตัวท่อแคทไอเสียรถยนต์นะครับผมเพราะว่าผมก่อนหน้าที่ว่าผมจะได้มาทำงานสีแบบเต็มตัวนะครับ ก็ย้อนไปสัก2-3 ปีนะครับ ผมได้มีโอกาสนะครับอยู่ในวงการวิ่งรับซื้อขายท่อแคทไอเสียรถยนต์นะครับ ก็เลยอยากจะมาแชร์เป็นความรู้นะครับ ผมสำหรับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่รู้ลึกนะครับ ผมยังไม่ทราบลึกเกี่ยวกับหลักการการทำงานนะครับ และข้อดียังไง ข้อเสียยังไง เดี๋ยวเรามาฟังกันครับ ครับหลักการการทำงานนะครับ และข้อดีของเจ้าตัวท่อแคทไอเสียรถยนต์นะครับแน่นอนครับเป็นตัวสำคัญนะครับในการฟอกไอเสียนะครับ จากห้องเผาไหม้นะครับ ก็ประมาณว่ากรองพวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ หรือว่าพวกก๊าซพิษนะครับ ผมเพื่อออกไปสู่โลกภายนอกนะครับ ให้มันสะอาดและสมบูรณ์นั่นเองนะครับ